สวัสดีค่ะ วันนี้เตยจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์สิงห์ฟาร์ม 999 นะคะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องเข้าไปที่ Google นะคะ ค่ะ แล้วก็ search นะคะคำว่าสิงห์ฟาร์ม 999 นะคะ SINGH นะคะ FARM 999 กดค้นหาค่ะ เว็บไซต์ของสิงห์ฟาร์ม 999 นะคะ ก็จะโชว์อยู่เป็นอันแรกนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ของสิงห์ฟาร์ม 999 แล้ว ก็จะมีสินค้านะคะที่จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะ อยู่เป็นหน้าแรกนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าอยากจะสั่งซื้อสินค้าชิ้นอื่นๆนะคะ ก็สามารถ search หาได้เลยนะค่ะ แล้วกดเข้าไปนะคะ สินค้าที่เราต้องการจะสั่งซื้อ หลังจากนั้นนะคะ เลือกจำนวน ค่ะ แล้วก็สินค้านะคะ ก็ที่เราเลือกก็จะมาโชว์อยู่ในรถเข็นนะคะ กดเข้าไปที่รถเข็นค่ะ จากนั้นกดสั่งซื้อสินค้า แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ ของเว็บไซต์สิงห์ฟาร์ม 999 นะคะ อย่างแรกเลยก็จะต้องกดสมัครสมาชิกนะคะ กรอกรายละเอียดค่ะเบื้องต้น แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ในการสมัครสมาชิกนะคะ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็ใส่รายละเอียดของเรานะคะ ก็เป็นชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อใช้ในการที่เราจะส่งสินค้าไปให้ลูกค้านะคะและหากถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ ไม่มีอีเมล เราสามารถใส่เป็น no email ได้นะคะ ซึ่งระบบก็จะอนุญาตให้สั่งสินค้า ขั้นตอนต่อไปนะคะ กดยืนยันที่อยู่นะคะ แล้วก็เลือกวิธีการจัดส่งนะคะ ของการุณเรานะคะ ก็จะมีเป็น DHL FAT หรือว่าถ้าสะดวกมารับสินค้าเองก็สามารถกดเลือกได้นะคะ หรือว่าจะเป็นบริการเก็บปลายทางนะคะ ซึ่งจะมีค่าบริการอยู่ที่ 3% นะคะ อันนี้เราจะเลือกเป็น DHL นะคะ แล้วกดยืนยันการสั่งซื้อ แล้วก็เช็ครายละเอียดนะคะ ว่าที่เรากรอกมาถูกต้องไหมนะคะ เลือกธนาคาร ที่ท่านจะโอนเงินนะคะ เสร็จแล้วกดยืนยันการสั่งซื้อค่ะ หลังจากนั้นนะคะ การสั่งซื้อของเราก็จะสำเร็จนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะ กับวิธีการสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์สิงห์ฟาร์ม 999 นะคะ ครั้งต่อไปนะคะ เตยก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการสั่งซื้อสินค้าของการุณนะคะ ผ่านช่องทางอื่นๆนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
I can see you waiting for the phone to ring. It's been about a